สวัสดีครับ วันนี้ผมจะบอกสภาพอากาศของวันของเมื่อวันศุกร์ครับ จะมีพายุหน่องฟ้าอยู่ตรงนี้ มันจะเข้าฝั่งเวียดนามตอนเวียดนาม เข้าสู่แผ่นดินมันจะค่อยๆเลื่อนไปเข้า
เอ็งมองแม่เนี่ยไงมองแม่เนี่ย
สู่เวียดนามตรงนี้
ระดำมองแม่ใช่ไหมเดิม
เวียดนามอะไรนะ ตอนใต้ เวียดนามตอนบนตอนเหนือ อ๋อเวียดนามตอนมันจะเข้าบนเวียดนามตอนเหนือ เขามันค่อยๆหมุน เวลา 10 โมงของวันศุกร์ พายุนี้จะค่อยๆหมุนแรงขึ้น นี่ไม่ได้อยู่เวียดนามนะ เดี๋ยวนะ โอเค พอ บ่าย 3 4 โมงของวันศุกร์อ่ะ 1 ทุ่ม ของวันศุกร์อ่ะครับ มันค่อยๆเข้า ตอนเวียดนามตอนใต้แล้วครับเอ้ยไม่ใช่พูดผิด มันกำลังจะเข้าตอนเวียดนามตอนเหนือนะครับ และ 4 ทุ่มตอนวันศุกร์มันกำลังจะเข้าตอนเวียดนามตอนใต้ในอีกไม่ช้า ตี 4มีพายุอีกลูกหนึ่งที่ยังเป็น 1L อยู่ เกิดอีกลูกหนึ่ง 10 โมง 10 โมงของวันเสาร์ 10 โมงของวันเสาร์ พายุลูกนี้เริ่มใกล้จะไม่หมุนเลย แต่ฝั่งบริเวณเวียดนามตรงนี้ลมจะแรงครับ ตรง 28 อ่ะ ส่วนเดี๋ยวนะ 1 โมงเวลาตอนวันเสาร์ เมื่อวานนี้ 4 โมงวันเสาร์ของเมื่อวานนี้ 1 ทุ่มของวันเสาร์ของเมื่อวานนี้ นี่ เขาทวีปเวียดนามแล้วเนี่ย เขาเวียดนามไปแล้ว นี่ พอมันเริ่มจะกลายเป็นไม่เป็นพายุแล้วมันจะไม่เป็นพายุแล้วนะ ตอน 4 ทุ่ม เวลาวันเสาร์ โอเค เราอยู่บริเวณกรุงเทพมหานคร แบงคอก 1 โมง อันนี้ลูกอะไรก็ไม่รู้ พายุน่าจะพายุลูกใหม่ที่กำลังจะเกิดนะ XL เนี่ยน่าจะใช่พายุลูกใหม่ ตี 4เวลาของวันอาทิตย์ 7 โมงตอนนี้ เวลาตอนวันอาทิตย์ นี่8 โมงแล้วจ้ะ ตอนนี้ล่ะจะ8 โมง 8 โมงตอนนี้8:14แล้ว
จะเขาให้เหตุการณ์มาแล้ว
10 โมง วันอาทิตย์ของวันนี้ ในอีก3 ชั่วโมงข้างหน้า 1 โมงของวันอาทิตย์ในอีก11 ชั่วโมงข้างหน้า รู้จะใช่หรือเปล่า อันนี้ลูกใหม่ แต่นี่ลมหมุนอยู่นะ คิดว่ามันกำลังจะเกิดพายุลูกใหม่ วันอาทิตย์ตอน4 โมงเย็นนี้ ของเวลา4 โมงเย็น 1 ทุ่มเวลาตอน4 โมงเย็น เฮ้ย1 ทุ่มเวลาวันอาทิตย์ 4 ทุ่มเวลาของวันอาทิตย์ ตี 1เวลาของวันจันทร์ วันที่ 1 กันยายน ตี 4แล้วก็7 โมงของวันจันทร์นี้ ลูกใหม่เกิดแล้วครับ 10 โมง เวลา ของวันอาทิตย์ 1 โมงเวลาของวันจันทร์ 4 โมงเวลาของวันพรุ่งนี้คือวันจันทร์ 1 ทุ่ม 4 ทุ่มเวลาของวันจันทร์ เวลาของวันอาทิตย์นี่วันอังคาร ตี 1เวลาของวันอังคาร ตี 4เวลาของอังคารจะมีลุงนะ 7 โมงเวลาของวันอังคาร 10 โมงเวลาของวันอังคาร 1 โมงเวลาของวันอังคาร ตอนนี้เวลา 7 โมงนี้ แต่ว่าเราย้อนเวลาตอนวันเสาร์ อันนี้วันเสาร์วันศุกร์นะ โอเค 1 โมง หมุนแล้วหมุนแล้วหมุนแล้ว ใช่ไหม โอ้ เออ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  นี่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  นี่ นี่ ขอดูวันที่ 7หน่อยนะ โอ้อดดูจันทรุปราคาแน่นอน อดดูจันทรุปราคา วันอาทิตย์ที่ 14 กันยายน ลาคลิปนี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า บายบาย นั้นเราขอจบคลิปนี้นะครับ ตรงนี้ฝั่งลมแรง แล้วเจอกันคลิปหน้า บายบายครับ บายบาย 46 47 48 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1